เขมรประเดิมครั้งแรกในประวัติศาสตร์กริพเพนขึ้นทำการรบใช้อาวุธจริง ในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการรายงานว่า การขึ้นบินกริพเพนของกองทัพอากาศในภารกิจสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ ถือเป็นประวัติศาสตร์ของเครื่องบินขับไล่กริพเพนนะครับที่มีประจำการในหลายประเทศ ที่ใช้ในภารกิจสู้รบใช้อาวุธจริงครั้งแรก ที่ผ่านมานะครับกริพเพนก็ถูกใช้เพียงภารกิจบินรักษาอาณาเขต เช่น บริเวณทะเลบอลติกในทวีปยุโรป ในฐานะสมาชิกนาโต้นะครับผ่านเหตุการณ์การสู้รบยูเครน รัสเซีย และภารกิจเฝ้าตรวจ คุ้มกันน่านฟ้าประเทศลิเบีย ที่กองทัพอากาศสวีเดนนะครับเข้าร่วมภารกิจ เรื่องนี้ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับที่ได้ใช้กริพเพนในการทดลองกับประเทศกัมพูชานะครับเป็นครั้งแรก ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เรื่องราวนี้นะครับก็มีข่าวจากต่างประเทศด้วยนะครับที่ได้มีการรายงานเรื่องนี้ด้วย อย่างสำนักข่าวสวีเดนนะครับก็ได้มีการออกรายงานนะครับบอกว่ากองทัพอากาศไทยเตรียมใช้เครื่องบินกริพเพนที่ผลิตในสวีเดน 2 ลำ ในการโจมตีกัมพูชาในวันเสาร์นี้ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Nation ของไทย มีรายงานว่าเครื่องบินกริพเพนถูกใช้ในการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่ภูมะเขือและตาเมือนธม ตามรายงานของ The Nation ซึ่ง Express รายงานเป็นครั้งแรก การโจมตีครั้งนี้ประสบความสำเร็จและทำลายเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ หนังสือพิมพ์ยังเขียนเพิ่มเติมอีกว่าเครื่องบิน F-16 ของอเมริกาก็ถูกใช้ในการโจมตีครั้งนี้ด้วย หลายคนชี้ว่านี่เป็นครั้งแรกที่กริพเพนถูกใช้ในการโจมตีทางทหาร ตามข้อมูลจากผู้รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้หลายคน สำนักข่าวรอยเตอร์เองนะครับก็ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย บอกว่าไทยส่งเครื่องบินรบ F-16 โจมตีเป้าหมายทางทหารของกัมพูชาเมื่อวันพฤหัสบดี ตอกย้ำความได้เปรียบทางทหารของไทย กัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบและมีกำลังพลและฮาร์ดแวร์ด้านกลาโหมน้อยมาก กัมพูชาจึงเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ แก้ไขสิ่งที่กัมพูชาเรียกว่าการรุกรานทางทหารโดยไม่ได้รับการยั่วยุของไทย เนี่ยนะครับก็เป็นข่าวคร่าวๆของรอยเตอร์และก็สำนักข่าวของสวีเดนนะครับที่เป็นเจ้าของเครื่องบินกริพเพนนี้นะครับ ซึ่งสำนักข่าวต่างๆของต่างประเทศนะครับก็ได้มีรายงานอีกเช่นกันนะครับ ซึ่งก็มีหลายสำนักด้วยกันที่มีการรายงาน แต่ผมก็ได้นำมาเพียง 2 สำนักข่าวนี้นะครับ ก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ากัมพูชาเป็นประเทศแรกของโลกที่โดนกริพเพนของไทยถล่มนะครับ บทเรียนแห่งฟากฟ้าที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเขตแดนไม่มีคำว่าเพื่อนแท้ มีแต่ผลประโยชน์ล้วนๆ และเมื่อประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชานะครับเลือกที่จะท้าทายอธิปไตยของชาติไทย เปิดแนวรบในรูปแบบที่บอกตามตรงนะครับว่าไม่เกินตัวแต่เกินปัญญา ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือสิ่งที่โลกกำลังพูดถึงในวันนี้ ในวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 นะครับก็ได้กลายเป็นวันหนึ่งที่สื่อระดับโลกจากยุโรปต่างก็พร้อมใจกันที่รายงานเหตุการณ์สำคัญนะครับการโจมตีทางอากาศจากฝูงบินขับไล่ JAS-29 Gripen ของไทยนะครับที่ถล่มเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชาอย่างแม่นยำและเฉียบขาด คำพูดหนึ่งจากสื่อฝรั่งเศสนะครับบอกเอาไว้ชัดว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เครื่องบินกริพเพนถูกใช้ในการรบจริงและประเทศแรกที่ได้สัมผัสคือประเทศกัมพูชา จุดเริ่มต้นของเพลิงสงครามนะครับก่อนหน้านี้ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาก็ได้มีการเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ฝ่ายกัมพูชาเองนะครับก็ได้มีการเคลื่อนกำลังเข้าสู่แนวป่าใกล้พื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดและใช้จรวดหลายลำกล้องนะครับ PSL 03 ยิงถล่มหมู่บ้านของไทยในยามค่ำคืน การกระทำดังกล่าวนะครับไม่เพียงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ยังข้ามเส้นความอดทนของกองทัพไทยอย่างชัดเจน ฝ่ายไทยก็ได้มีการส่งสัญญาณเตือนหลายรอบนะครับทั้งทางทูตและผ่านการแสดงกำลังภาคพื้นทวีป แต่เมื่อเสียงระเบิดดังขึ้นในหมู่บ้านที่มีแต่ผู้หญิงและเด็กนะครับก็ไม่มีอีกแล้วที่ไทยจะยอมเป็นฝ่ายนั่งมองอยู่เฉยๆฟ้าคำรามจากฝั่งไทยกริพเพนขึ้นบิน ฝูงบินขับไล่ JAS-29 Gripen นะครับจากฝูงบิน 701 จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้รับคำสั่งด่วนขึ้นบินในภารกิจจำกัดเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หรือพูดง่ายๆนะครับก็คือบินไปทำลายเฉพาะจุดที่เป็นภัยคุกคามโดยไม่ให้ประชาชนฝ่ายตรงข้ามได้รับผลกระทบจรวดนำวิถี GBU-49 และขีปนาวุธ IRIS-T ถูกปล่อยออกจากระยะปลอดภัยพร้อมกับระบบเรดาร์แบบ AESA ที่จับเป้าได้แม่นราวกับจับวาง ไม่ถึง 10 นาทีนะครับฐานยิงจรวดของกัมพูชาที่เคยคึกคักก็กลายเป็นกองเศษเหล็กไม่มีเสียงยิงตอบโต้ไม่มีการโต้กลับ สิ่งที่เหลืออยู่นะครับก็คือกลุ่มควันดำและความเงียบที่แม้แต่เสียงนกในป่าก็ยังกลัวจะส่งเสียง โลกจับตาไทยโชว์ให้เห็นว่าอย่าแตะต้องอธิปไตยของไทย สิ่งที่ตามมาหลังการโจมตีนะครับก็คือความตกตะลึงของสื่อโลกจากยุโรปถึงอเมริกาสื่อใหญ่ต่างรายงานนะครับข่าวนี้ไม่ใช่ในมุมสงครามในเอเชียแต่เป็นในมุมการแสดงศักยภาพทางทหารของประเทศที่ไม่ใช่มหาอำนาจแต่มีของจริง ไทยแสดงให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นนาโต้ถึงจะมีศักยภาพในการโจมตีที่แม่นยำวิเคราะห์จาก DW เยอรมันนะครับ หลายประเทศเริ่มขยับหูขยับตามองไทยไม่ใช่แค่ประเทศท่องเที่ยวอีกต่อไปเพราะหลังจากเหตุการณ์นี้ชื่อของกริพเพนไทยแลนด์จะถูกนำไปวิเคราะห์ในห้องเรียนทหารทั่วโลกแล้วกัมพูชาได้อะไรจากการโจมตีประเทศไทย สิ่งที่กัมพูชาได้จากเหตุการณ์นี้นั่นก็คือความพังพินาศ ไม่ใช่แค่เรื่องยุทธปัจจัย แต่รวมถึงภาพลักษณ์ในเวทีโลก เพราะนอกจากกัมพูชาจะเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนแล้ว ก็ยังโดนสวนกลับอย่างแม่นยำโดยไม่ทันตั้งตัว จนต้องอาศัยสื่อของตัวเองบิดเบือนข่าว หาว่าไทยใช้เครื่องบินจากอเมริกาทั้งที่เป็นกริพเพนสวีเดน จะหลอกใครก็ได้นะครับ แต่จะหลอกโลกยุคนี้ก็คงจะหลอกยากไปนิดหนึ่งนะ จุดจบของความประมาทของเขมรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องที่คนไทยจะดีใจนะครับ แต่มันคือการเตือนว่าบ้านเมืองเรามีอาวุธ ไม่ใช่เพราะอยากจะรบ แต่เพราะเราต้องป้องกันตัวเอง และในเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับเลือกที่จะไม่เคารพขอบเขต ฝูงบินก็ต้องออกมาสอนว่าอากาศเหนือฟ้าไทยไม่ได้เปิดให้ใครมาเหิมเกริม เอาละครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากชาวต่างชาติกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยมุมมองแรกนะครับมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่ากริพเพนในสงครามจริงหรอ นี่เปลี่ยนเกมเลยนะ ไทยสร้างประวัติศาสตร์แล้ว ต่อมานะครับมาจาก United Kingdom นะครับบอกว่าเขมรเลือกศัตรูผิดคนแล้วล่ะ ไทยแสดงให้เห็นถึงพลังทางอากาศที่น่าเกรงขาม มุมมองต่อมานะครับมาจากฝรั่งเศสครับบอกว่าในที่สุดกริพเพนก็ได้แสดงศักยภาพจริงเสียที ยกนิ้วให้กองทัพอากาศไทยที่ตัดสินใจได้เฉียบขาด ถัดมานะครับจากสวีเดนนะครับบอกว่าในฐานะคนสวีเดนผมตกใจแต่ก็ภูมิใจกริพเพนได้แสดงบทบาทในสนามรบจริงสักที ต่อมานะครับจากเยอรมนีบอกว่านี่จะทำให้ชื่อเสียงของกริพเพนดีขึ้นแน่นอน ไทยเป็นประเทศแรกที่เปิดใช้ในสนามจริง ต่อมานะครับในมุมมองของอินเดียนะครับบอกว่าเคารพประเทศไทยที่ยืนหยัดอย่างแข็งแกร่งเขมรประเมินผิดมหันต์ ถัดมานะครับจากญี่ปุ่นครับบอกว่าไทยใช้กริพเพนอย่างมีชั้นเชิง ดุลอำนาจทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เปลี่ยนทันที ถัดมานะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้อาจทำให้ประเทศอาเซียนต้องกลับมาทบทวนการเตรียมความพร้อมทางทหารแล้ว ต่อมานะครับจากจีนนะครับบอกว่าไทยประกาศชัดเลยว่าอย่ามายุ่งกับน่านฟ้าเรา มุมมองต่อมาครับจากรัสเซียบอกว่าน่าสนใจที่กริพเพนถูกใช้จริงในสนามรบ มาดูว่าเรื่องจะบานปลายถึงแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับบอกว่า บทเรียนของอาเซียนอย่ายุแย่แล้วหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถัดมานะครับมาจากเกาหลีใต้บอกว่าการใช้กริพเพนครั้งแรกน่าประทับใจมากเขมรอาจต้องเสียใจในสิ่งที่ทำลงไป เอาละครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะครับที่ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับก็หวังว่าในอนาคตกัมพูชานะครับก็อย่าจะได้มาเหิมเกริมในอำนาจอธิปไตยของชาติไทยนะครับแล้วก็อย่าเข้ามาลุกล้ำดินแดนอธิปไตยของชาติไทย นี่มันก็คือการแสดงศักยภาพทางทหารของประเทศไทยนะครับที่แสดงให้ทั่วโลกได้เห็นว่ากำลังทางทหารของประเทศไทยของเราก็ไม่ด้อยไปกว่าประเทศอื่นอย่างแน่นอน เอาละครับสำหรับเรื่องราวใน EP นี้นะครับผมก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ และไม่อยากพลาดข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันตลอดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้จะจบกันยังไงนะครับ ก็รอติดตามกับสำนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือต่อไปนะครับ โดยเฉพาะกองทัพภาคที่2นะครับที่เขาได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ อย่างเรียลไทม์นะครับ แล้วก็อย่างทีๆเลยนะครับ เราก็ไปติดตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ